กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
หมูบูตีมันหรือเปล่า
คือลมติด
มันชนกูมันชนกูข้องหมูข้องหมูเข้าเมืองข้องหมูเข้าเมือง
แต่มาที่หน้าคุกอ่ะกูหน้าคุกอ่ะ
ข้องหมูเข้าเมือง
กูโมไปดิ
เออกำลังไป
อย่างนึงแต่อย่างนึง
เอากลุ่มใหญ่ไปไหมพี่
เคลื่อนเลยเคลื่อนเคลื่อนมาเลยไม่ไม่ได้ทำอะไรเคลื่อนเลย
มามามา
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
หลังตึกแดงเลี้ยวขวา
มึงแยกประสาทกันเลยนะไอ้สองเคสน่ะมึงแยกประสาทกันเลย
สามหกมันสามหกมันอาสามหก
ไปพี่กำลังไป
ตรงผ่าน เอ เค แล้วผ่าน เอ เค แล้ว
หน้าเลี้ยวซ้ายพี่โตเลี้ยวซ้ายขึ้นมา
เอ เค ผ่าน เอ เค
สามท่อรถเยอะมาก
ใช่เหรอกำลังวนกลับ
เข้าเมืองเข้าเมืองผ่าน เอ เค ไป
เลี้ยว
ไม่รู้ครับ
สามหกไปธนาคารใหญ่อะ
ไปไหนแล้วพี่เมฆ
ขอแซงนะ
ไกลมากไอ้เหี้ยไปทางไหนแล้ววะ
ที่ทำการแอดมินซ้ายซ้ายหลังแตก เลี้ยวซ้ายไปที่ซ่อมรถ
ชนชนชนซุน
ซ้ายหลังแตกนะ
กลม
สีกลมสีกลมสามหกร้านเสื้อผ้าร้านหรูร้านหรูหักซ้ายตึกหลงไหล
สวยสวย
หักซ้ายกลับขึ้นบน
มีสามหกอีกคันหนึ่งนะ
โรงพยาบาลแฟร์
เอ้ยอย่าลืมอย่าลืมกันเยอะ
บนขึ้นบน
ฮัลโหลไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนเขาอยู่
ความความความยิงดิยิงดิ
ยิงยิงได้เดียว
เดี๋ยวขวาหน้าปะ
ขวาหน้า
พี่พี่ฟาติต้ามันที่ทำการแอดมิน
มันซุนแล้ว
ลงไปแล้วลงไป
ขวาหลังมันแตกไปแล้ว
แตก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 
หน้าร้านเสื้อผ้าหน้าร้านเสื้อผ้าแลนดำอาสามหก
มีคันนึงมาช่วยนะจอน
มีพวกมันเพียบเลยพี่ฟาติต้าอะไรพวกมันอยู่
อุ้ยโจร
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาชนเลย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 
มาดิมาดิจอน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 พี่จอนจอนมาพี่
มาดิกลุ่มใหญ่มาดิแนะนำ
ผมจะซุนผมจะซุนผมจะซุนผมออกผมออกไฟก่อนนะผมซุนนะผมซุนนะผมออกไฟนะผมออกไฟนะ
เอาเอาอาสามหกก่อนอาสามหกศูนย์จัดเลยอาสามหก
คนมาแลนดำทุกคนมาแลนดำ
สามหกอาสามหกอาสามหกน้ำเงินศูนย์จัดเลย
เล่นตามหน้าที่นะเล่นตามหน้าที่เลยนะ
ถึงแล้วถึง
นี่บีใช่ป่ะอาแปด
ใช่ใช่
ไอจอน
สามหกอาสามหกอาสามหกหน้าแลนเลยอาสามหกหน้าแลน
เนี่ยใครวะเนี่ยยิงอยู่ไหนวะ
ลองโดนลองโดน เอ็ม พี ดูด้วยดูดูแมปด้วย
เราบอก
ดูดูดีๆนะใจเย็นนะใจเย็น
จอนอาเอาอาสามห้าดิ
ตกแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เซตไฟดีๆนะเซตไฟดีๆนะกูไม่ได้อยู่ในไฟนะ
สามหกจะพังสามหกจะพังไอจอนได้สามหกกูคนอื่นไปเลย
จะพัง
ไอจอนมาสามหก
สีเหลือบม่วงๆอ่ะ
หกแยกแยกไขแยกแยกซ่อมรถ
ไอ้สามหกคน
เฮ้ยไอไอดีออนไอดีออนอุ้มอยู่ใช่ไหมมึงทิ้งศพมาเลยก็ได้นะ
ดิออนเกมไปแล้ว
พี่ดอนเกมผมผมไป
เอาละเออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้ตอนนี้
ไม้หมดไม้หมด
สะพาน
มันมันลงมันลง
มันปักนะมันปักรถมันตกนะ
อีพีระวัง
ระวังมันปักนะระวังมันปักนะ
ไอจอนฮิไอ้นี่ไอ้นี่วางฮิวางออกมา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 
ดิออนดิออนดิออนมีที่ปลดปลดในตัวปะ
ผมมีพี่ผมมี
มันปักแล้วมันปักแล้วสองลูกปักสองลูก
มาแล้วช่วยมาแล้วอยู่
มีใครโดนปะถ้าไม่โดนดึงออกนะถ้าไม่โดนดึงออก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันลงสามคนสี่คนเลย
เออไม่โดนดึงออกไม่โดนดึงออกเลย
ไปเท้าไปเท้าของมันนะระวังนะ
ซ่อมนะ
ตอนถึงตามพี่มาได้ปะ
มันลงตัว อี เอ็ม พี เยอะนะ
ลงตัว อี เอ็ม พี เยอะแต่มันปักไม่โดนเรา
ลงตัว อี เอ็ม พี มันลงตัว อี เอ็ม พี
ไม่เราเรามาทีมมามาหาทีมตัวข้างนอก หาทีมตัวข้างนอก หาทีมตัวข้างนอก
ซ่อมแป๊บนึง
เฮ้ยพี่ตรงที่ซ่อมรถมีมันคัน
เฮ้ยเขาไอ้ไซโคนะไซโคนั่งสองอยู่ตรงแลนดำ
สีดำขับแล้ว
อะไรอ่ะ
ไซโคนไซโคนเหลือบเหลือบน้ำเงินอ่ะไซโคนเหลือบน้ำเงิน
ไซโคน้ำเงินอ่ะ
ปกติดำที่ซ่อมรถมันนะ
รวมลงคนนึง
ไปตรงที่ซ่อมรถไปตรงที่ซ่อมรถ
ไอ้เหี้ยใครชนกูอีกละ
ตรงฝั่งที่ซ่อมรถ
มันยิงอ่ะ
ตรงที่ซ่อมรถมาตรงที่ซ่อมรถ
ปกติดำปกติดำ
ไม่บุกปกติเรามึงออกไปดิไอ้เฮียมนเกะกาฮัลโหล
เราออกดิ
พี่โตพี่โตที่ซ่อมรถที่ซ่อมรถ
พี่ไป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 พี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้
คาติต้าน้ำเงินอ่ะ
สีดำไอ้ตรงไหนละ
แยกไข่กวาง
แยกไม่ออกอ่ะพี่มันรถ
โอเคโอเค
ตัวหลุด
แยกแลนดำไปแลนดำไปแลนดำ
โอเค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 
เฮ้ยมันอยู่แลนดำเต็ม
ลงไปลงไปแฟมเลี้ยวซ้ายต่อเลี้ยวซ้ายต่อ ชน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 
โค้งไข่กวาง
ไม่ใช่จอนไม่ใช่
นี่นี่นี่อยู่โค้งไข่กวางเนี่ยเออลงไฮเวย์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 ไปทางเหินใหญ่
ระวังมันล่อมึงไปติด อี เอ็ม พี นะระวังนะ
อี เอ็ม พี ตอนนี้มีประมาณเจ็ดคนพี่เจ็ด
เฮ้ยไข่กวางเลยที่ไข่กวางเลยรถติด
ขายกวาง
รถติดอยู่ในไข่กวาง
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในออกไม่ได้ออกไม่ได้นะ
แลนแลนแลนที่ลาดอ่ะ
เอ้ยมึงเอาปิดปิดปิดหน้าทางออกไว้ปิดหน้าทางออกไว้ปิดหน้าทางออก
เออ
เลยเราคันเราคอติต้านะ
ชนหน่อยชนหน่อย
ไล่อยู่
สวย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 ยิงยิงยิง
พัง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 
รถมันจะพังแล้วรถมันจะพัง
หน้าสภาเคเค
รถมันจะพังแล้ว
เออเอาตัวหลุดให้ได้
ค่อยเล่นข้ามแลนดำ
มามา
อย่าบัมอย่าบัม
ค่อยเล่นเฮ้ย
หน้าแดงนะ
ยิงยิง
ตกเลย
กูกิ้งกูบังข้างในพีพีมาหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนมันกำลังเพื่อนมันกำลังวิ่งตีนไปนะเพื่อนมันวิ่งตีนไปนะรีบฆ่านะ
ระวัง อี พี ระวัง อี พี
ออกมาออกมา
ยิงขัดมันดิยิงขัดมันดิ
ข้างใน
ยิงขัดดิ
มันอีพีมันมันชนกู
เฮ้ยกรุ๊ปใหญ่มันกำลังเคลื่อนไปแลนกลาง
ลูกไหนนะ
ลูกแรกลูกแรกเลยที่ประชาชนมันชน
เฮ้ยมึงตั้งตั้งสติหน่อยดิเพื่อนมันกำลังวิ่งไปมึงมึงรีบเคลียร์มึงมึงรีบเคลียร์
พี่หลังข้างหลังพี่หลัง
รถน้ำเงินมันนะรถน้ำเงินมันนะไอ้รถน้ำเงินอ่ะฟอร์ติต้าน้ำเงินอ่ะมันนะ
มานะ
อ๋อไปอย่าชน
อย่าชนเฮ้ยมันลงดำนี้ตัวหลุดตัวหลุด
พี่พี่พวกมันอยู่ธนาคารแล้ว
ระวังมันวางระวังมันวางระวังมันวางออกออกออก
เฮ้ยบัมกูที่อะไรเยอะแยะเนี่ยเฮ้ยมึงตั้งสติหน่อยดิมึงรีบเคลียร์ดิตรงนั้นน่ะ เพื่อนมันจะวิ่งไปถึงอยู่แล้วเนี่ย
มันจะวิ่งไปถึงอยู่แล้วนะ
วิ่งมาถึงแล้ว
ถึงไหนถึงไหนถึงไหน
ไอสัตว์ไอพวกตัวหลุดไง
เห็นปะ
ปกติมันปกติดำอ่ะ
ปกติ
เฮ้ยมันยิงกูตกนะ
เราลงเยอะอยู่เพื่อนเราลงเยอะอยู่
จนสิบห้าปกติมัน
ไม่มึงลงไฟเลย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  มันมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
เล่นอะไรมึงมึง
เร็วมึงลงเร็วๆนะ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยตัวหนึ่งตรงเนินอ่ะซ้ำหน่อย
เฮ้ยขอปืนกลางไฟด้วยขอปืนกลางไฟด้วยขอปืนกลางไฟด้วย
อย่าเล่นพูดหน่อยปืนกลางไฟฮัลโหล
เองไปเองไปเองไปเอง
พี่มอตายขวาเอ้ยพี่มอตายขวานะโดนออกขวานะโดนออกขวานะ
จอนอยู่ไหนจอน
ให้คอเลต้าแดงอยู่
ปืนลองหลังพี่ตะกวย
เอ้ยเอ้ยขอขอไม้ด้ามหนึ่งเนินแรงดำแรงดำแรงดำขอไม้ด้ามหนึ่ง
เรียกกูกูเล่นได้กูเล่นได้กูเล่นได้
เออพี่ลำ
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
หลังนะระวังหลังด้วยนะ หลังมีหลังด้วยเฮ้ยปืนระวังหลัง
แล้วจอน
กดหลังให้หน่อย
หลังไฟ
ไปซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยหัวแดง
ลงหลัง
ซ้ำดีบิดบิด
พี่มอสพี่มอสพี่มอสมาไปกลาง
ไหลเฮ้ย
ยิงหน่อย
ยิงฟรีฝั่งไหล
ปล่อยไปก็ได้มันไม่ใช่ปืน
จอนจอนจอนมาหลังไฟดิจอนรถไฟโคนมันไฟโคนมันมาหลังไฟมาดิ
อยู่ท่านั้น
ไฟโคนมัน
ชูพี่มั่งแล้วนะชูพี่มั่งแล้วนะ
ปล้นเอดีด้วย
พี่ลำปล้นมันด้วยนะ
พี่พี่
คนนึงคนนึง
พี่โจเซ่
โจดิ
ตีมานะคันเนี้ย
เออเอาเดี๋ยว
ล้อฟ้า
เอ้ยปืน
จอนลอง อี พี ลอง อี พี จอนลอง อี พี
อย่าให้เพื่อนออกวงนะ
หลังไปเพื่อนตายข้างหลัง
เพื่อนตายเยอะไม่ชุบเพื่อนเลยเฮ้ย
เพื่อนด้วย
เอ้ยวนมาวนมาวนอีกฝั่งหน่อยมาวนอีกฝั่งหน่อยมาวนอีกฝั่งหน่อย
เอาปืนนี้ปืนนี้หัว
มาวนอีกฝั่งหน่อยกูโดนอีกฝั่งฮัลโหล
ไม่
ไม่ไม่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายพี่
เล่นให้เล่นให้
เอาปืนนี้ไปเอาปืนนี้
เอ้ยกูโดนอีกฝั่งนะกูโดนอีกฝั่งนะ
กูต้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้อีพีวิ่งเยอะนะ
ช่วยอยู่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 ช่วย
ไปชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนหายจากวออ่ะ
เพื่อนหน่อยดิช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ชุบเพื่อนเยอะ ไอ้ชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อน
เดี๋ยวเรียกกูดู
ไอ้กดให้หน่อยกดให้หน่อย ปืนมันสองกระบอกฝั่งเนี้ย
เพื่อนนะกวยิงไว้กวยิงไว้
มันเล่นอยู่ลานจอดรถ
ไอ้มันซ้ำผมยาวเลย
ลุงบอกเฮ้ยมึงดันมา
ยาวยาวคุยสัตว์
บอกให้ดันแม่งก็ไม่ดันจริงนะไอ้เหี้ย
ไปกลับเอาไปกลับข้างนอกจกเอดีด้วยจกเอดีประมูลมาอยู่กับผมประมูลมาอยู่กับผมทางทางทางนี่ทางเนินทางเนิน
ดันดิวะเพื่อนไอ้เหี้ย
พี่ประมูลมันอยู่หลังพี่โฟ
เออพี่เห็น tower พี่อยู่พี่อยู่
ไอ้จอนอย่าตกนะจอน ไม่ไม่ผมผมคุยก่อนเล่นแล้วว่าเราต้องเล่นยังไงเว้ยแต่มันก็ยังเล่นกันเหมือนเดิม ขอให้ไหวนะเพื่อนเด้อ เฮ้ยเฮียมันทิ้งปล่อยทิ้งปล่อยไม่ได้มันรู้เปล่าวะไอ้เฮีย
จุบดิ ไอ้เหี้ยนิดโม่ตัวเสี่ยวไปไหนวะไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ เหี้ยแก๊งชอบหนีสัตว์เป็นคุยอะไร
พี่เดียวไอ้ยอดโดนแล้วหลังพี่มีเอดีป่ะ
แบ่งเอดีให้กูอันนึง
เล่นกลางไฟลำเดี๋ยวพี่กดให้
ซ้าย
ดูซ้ายวิ่งมา
เฮ้ยมึงต้องชูเพื่อนนะเว้ยมึงต้องดันมันชูเพื่อนนะเว้ย
ปนด้วยเกตปนด้วย
เออ
ไม่ดี
เหี้ยขยะ
ไอ้จอนกดเลย เอ้ยมึงเอ้ยมึงไปไหนกันเนี่ยมึงมากลางไฟกันหน่อยดิ
มองข้างในหน่อยมองข้างในหน่อย
ไอ้เพื่อนโดนเนี่ยตรงกลางไฟเนี่ย
หน่อย
เอ้ย มาช่วยมาช่วยหน่อยเร็ว
ล้วงปืนหน่อยดีล้วงปืนหน่อย
ในวอลเยอะมาเล่นที่จอดรถไปนะที่เล่นที่จอดรถเล่นที่จอดรถ
เล่นที่จอดรถเอาที่จอดรถ
สองตัวพี่โต้ตรงผมเนี่ยสามตัว
เอาที่จอดรถแล้วเอาศพมันออกมาฆ่าได้แล้วเอาศพออกมา
ฆ่ามันดิ
ปืนอยู่นี่หมดเลยนะปืนอยู่ตรงนี้หมดเลยนะมันเล่นในในไฟไม่มีปืนนะ
ไอ้เหี้ย
พี่เพื่อนในซอยเดี๋ยวเพื่อนตายเยอะ
มึงเอาศพมันออกมาด้วยเอาศพมันออกมาด้วยเอาศพมันออกมาตรงลานร้านกว้าง
ไม่ต้องเรียก
เฮ้ยใครไปเล่นเดี่ยวอยู่ตรงต้นไม้มึงกลับมาเล่นตรงลานจอดรถดิ
ไม่อันนี้ตัวหลุดปืนมันฟรีฟรี ได้ฟรีเลยเนี่ยมึงมึงเอาร้านจอดรถให้ได้
ขโมยขโมย
มันมาข้างหลังตัวนะพี่เดียว
ด้วย
เอดีบางตัวหมด
อะไรนะยอด
ออกมาเลยนะ
ข้างหลังข้างหลังไอ้ตรงไอ้ตรงซอย
ดึงศพมากักนะดึงศพออกมา
แป๊บนึงขออันนี้ไปดึงตบ
มันออกไปเอาศพมันออกไปเอาศพ
ดึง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 
มันมันมันไปไกลแล้ว
พี่ลงได้กลางกลางถนนเลยกลางถนนเลยเพื่อน
ไปกลางถนน
ได้ตบปืนผมได้ตบปืน
ปืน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 หมวกกระต่ายขาวกระต่ายตรงตรงถนนพี่คนนึงขอขอปืนขอปืนมายิงมาหน่อย
เห็นแล้วกูกำลังไปกูไปอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
มันล้มไอ้สัตว์มันล้มงอมาดิงอมาดิน้องไอ้สัตว์
ปืนอยู่นี่นะปืนมันปืนว่าปืนน่าจะหมดแล้วน่าจะเหลือไฟยืนอย่างเดียว
เคนเคนออกมา
เดี๋ยวไฟยื่นอย่างเดียวเลยใช่ใช่ใช่
เพื่อนตายเพื่อนตายกลางถนนชุบหน่อย
เอาเพื่อนหน่อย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 
ไม่เฝ้าอย่าอย่าเฝ้าหลังบ้าน
เอาปืนเอาไกลผมเอาปืนมาเอา
จบนะเว้ยถ้าไม่จบไม่ชนะนะเว้ย
เคลียร์ให้ได้เคลียร์เคลียร์ดี
จกศพมันจกไวมากค่ะที่เหยียบแล้วจก
หลังๆพี่
เอาเอดีด้วยเอาเอดีมันมาด้วยพี่
ไอ้ปืนปืนถือศพคนละคนดิปืนถือศพปืนถือศพ
กูเองไปดิ
อยู่นะมีเอดีว่า
ตายยากชิบหายเลยว่ะ
ๆเห็นแล้ว
ยอดยอดถือถือศพได้ปะปืนอ่ะ
ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ
ธนาคารตัวนึง
นี่ก็บอกนี่ก็บอกเอาศพออกนี่
มึงแบ่งถือคนละศพหน่อยแบ่งถือคนละศพหน่อย
ธนาคารตัวนึงนะธนาคารตัวนึงอยู่นั่นแลนดำมาเบิกรถอยู่นั่นธนาคารมาเบิกรถอยู่
เอาให้ตายตัวนี้มัน
มันไปเบิกรถเยอะมันเบิกรถเยอะมันไปเบิกรถเยอะ
รอเพื่อนดิ
เอาเพื่อนออกมันเอาเพื่อนออกเบิกรถเยอะเบิกรถเยอะไปเบิกรถแลนดำอ่ะพี่เบิกรถเยอะมาก
วิ่งไปยิงเดวิ่งไปยิงเด
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนไปเบิกรถเยอะมาก
มาตรงสี่แยกได้ปะ
คือเรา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 คือหมดแล้วเราคือหมดแล้ว
เอาศพออก
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อย
บ้านเราเอามีด
วิ่งมาดิ
ไอ้ตรงหลังบ้านเราเอามีดจับมันดิ
ไม่เอาเพื่อนดิ
กดไว้จอนกดไว้จอนกูมากูมา
เอาเพื่อน
ทำไมทำไมทำไม
ปล้นด้วยนะตอนนี้ไม่ได้ปล้นนะศพปืน
ไม่มึงถือศพไม่ต้องเข้าเดี๋ยวกูเข้าเอง
อยู่ไหนก็หนีไอ้เหี้ย
สามคนหนึ่งสามคนหนึ่ง
มาเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ไอ้ตรงตรงนี้ปืนสองตัวอยู่นี่นะ
ขึ้นขึ้นชั้นสองศพมาสี่แยกศพมาสี่แยก
พี่เห็นปะสี่แยกอ่ะซ้ายสี่แยก
มันตายยัง
ตายแล้วตายแล้วอยู่นี่สองศพ
เอ้า
ทำเลยทำเลย
ทำเลยทำเลยจอนกระหน่ำมันดิจอนสวยโอ้ยคมอ่ะ
เข้าบนหมดแล้ว
ไปเอาตรงที่ขายกวางเนี่ยมันเอ้ยเอาศพกลับมาดิข้างหลังใครอ่ะหัวท้องศพมารวมมาศพมารวมศพมารวมสี่แยก
เราไปกันเราไป
มีไฟมีข้าวไปสองข้าว
เอา
เหี้ยแต่เราแม่งเล่นเสี่ยวทุกตาเลยวะมันมันเล่นแล้วมันล่นตลอดมันเสียวโดนทุกตาเลยวะไอ้เหี้ยถ้าไม่มีไอ้จอนเนี่ยแต่ละตาเนี่ยไอ้เหี้ยจะทำยังไงวะ
เอ้ยมาเอา เอ ดี ให้ผมหน่อยพี่เอา เอ ดี ให้ผมหน่อยเอา เอ ดี ให้ผมหน่อย เอ ดี ผมเต็ม เอ ดี ผมหมด เอ ดี ผมหมด
เพื่อนเพื่อนหายหนึ่งปะ
ย้อน
ป้ามี เอ ดี พี ให้ป่ะป้า
ว่าไงพี่โจ
พวกโง่เนี่ยมันเอา
ได้รถหลุดมาแล้วไม่ต้องละ
ไม่มึงถือคนละศพเลยเดี๋ยว
พี่กะทิคอตี้ที่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่แลนด์อยู่แลนด์
อยู่แลนด์เราใช่ไหม
ด้วยนะเช็ครถหลุดมาด้วยนะ
อ่า อยู่แลนดำแลนดำเอาอะไร
ได้เอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถือคนละศพเลยเดี๋ยว
ศพแล้วก็เช็ครถหลุดด้วย
เอาอะไรนะ
นี่ไงนี่
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เหี้ยถือคนละศพหน่อยเช็ครถ
ศพถือศพถือศพซ่อมรถ
หมอมาแล้วถือศพได้แล้วอย่ามัวแต่บัฟ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคอซิต้ามันหลุด
เอ้ยแล้วไม่ศพมันเหลือเยอะจังวะโหล
เดี๋ยวพี่กลับไป
ศพเหลือเยอะจังวะ
เฮ้ยมาเอาศพหน่อย
เฮ้ย
ศพเหลือเยอะมาศพ
เลย
เหลือสี่ศพเหลือสี่ศพมาเอาหน่อย
กำลังไปเอากำลังไปเอา
ในวอลเราหาย
แก๊งมันแลดูคนเยอะจังวะไอ้เหี้ย
ในวอลหายไปไหนหนึ่ง
เอ้ยมึงวิ่งตัวปิวเลยมึงไม่เอาศพวะ
แทนมาแทนอยู่ไหนอะ
สวยสวยไปเลย
มาแล้วเว้ย
แทนด้านหลัง
พี่ให้ประมูล
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
มีรถมาคอติต้ากับพี่ได้รถหลุด
แยก
ออก กระจายกระจายออกนอกเมืองหน่อย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บแป๊บกูใครใครที่ไม่มีปืนยังไม่ได้ศพอุ้มพูด
หนูเอ้ย
เอาไม่มีปืนเอาไม่มีปืนเอาไม่มีปืน
เอากะทิมีปืนเนี่ยใครไม่มีไม่มีปืนอ่ะยังไม่ได้อุ้มบอกบอกบอกหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องหลุบโรงพยาบาลอีกให้ปืนเขาหลุบโรงพยาบาลไอ้เชี่ยมันอุ้ม
สามผมมันเหรอพี่
ยี่ห้ายี่ห้าคนเลยเหรอวะมันมีใครยังไม่ได้อุ้มปะ
ไอเดือนไม่ได้อุ้มพี่ไอเดือนไม่ได้อุ้ม
เดินไปหาไปหาเปลี่ยนกับ
พี่มอสพี่มอสห่อห่อเลยยังไหมพี่มอส
เดือนมันนั่งกับผม
เยอะอยู่มาเอาดิ
มามาเลยเราได้ไหมพี่เลยเราเลยเรา
ได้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 
ผมอยู่กับพี่ไอยูเดี๋ยวบอส
อ่าคนแหกแคนผมก่อนได้ไหม
มันมีรถสีแดง
ผมขับหมดเกลี้ยงแล้ว
ไอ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 ยูเปลี่ยนกับเลี้ยวได้ไหมเลี้ยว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 นี้ดีกว่าเลี้ยวคุมดีกว่าเลี้ยว
เอามาเลยมาเอาศพเลยอยู่ไหนอะ
ไอ เดือนไปอุ้มอุ้มแทนเลี้ยวดีกว่า
อยู่ไหนอยู่ที่เดิมเหรอ
สามแปดนะตำรวจสามแปด
พี่เลี้ยวอยู่ไหนพี่เลี้ยวอยู่ไหน
อ่าแลนม่วงได้ปะแลนม่วงแลนม่วง
ได้ได้
เดี๋ยวกูไปคุมโรงพยาบาลนะ
สิบสี่ห่อสิบสี่ห่อนะเพื่อนสิบสี่ห่อสิบสี่ห่อ
ดูดิมันไล่เนี่ย
มันไล่เหรอ
ใครไล่นะ
รถตำรวจไล่ในเมืองเนี่ยพี่
มึงห่อแล้วเหรอ
ไม่ได้ห่อเลย
ใครใครห่อมีเยอะ
ไม่ห่อมันไล่เรา
มันไล่ มันหนีเลยมันหนีเลย
ไม่ยังไม่ห่อเราไล่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
นะคืนคืนก็โดนจับอยู่ดีนะ
คืนก็โดนจับดี
ไม่ไม่งั้นหนีเลยงั้นหนีเลย
ไม่ต้อง
เอ้ยแต่มึงอย่ามึงอย่าอุ้มสองนะเว้ย
ออกนอกเมืองนะ
ไม่พี่เรียกแต่รถไอเดียมันหลุด
ไม่รถธรรมดาไม่มี
กันกันกันเสร็จแล้วยัง
ห้าไม่บอส
ไปดูกันพี่มันหลุด
สิบห้าไม่บอสจะได้
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ